แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 161
ลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
มีภาพมาให้นะคะ ข้อ 2 สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ 35 ลบด้วย 30 ดูภาพประกอบด้วยนะคะ เราอาจจะเขียนได้ว่าฝรั่งกิโลกรัมละ 35 บาท เงาะกิโลกรัมละ 30 บาท ฝรั่งราคามากกว่าเงาะกิโลกรัมละกี่บาท ต่อไปเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ โจทย์ปัญหาการบวก 18 บวกด้วย 9 นะคะ จากภาพเราอาจจะเขียนว่ากล้วยหวีละ 18 บาท มังคุด 1 กิโลกรัม ราคามากกว่ากล้วย 9 บาท มังคุด ราคากิโลกรัมละกี่บาท คำตอบอาจแตกต่างจากนี้ได้นะคะ สามารถแต่งได้เองเลย
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง